เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะฮะ
มันจบตรงนี้แหละ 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 มันจบตรงนี้แหละตัวหัวข้าหัว
ครับ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะฮะ
มันจบตรงนี้แหละ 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 มันจบตรงนี้แหละตัวหัวข้าหัว
ครับ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเราพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว นะครับ วัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับ หรือวัดผาน้ำย้อยนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นไปครับทางเขาเห็นภาพบรรยากาศครับ นี่ นะตอนนี้กำลังย่างขึ้นไปนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆกันนะครับ สวยงามแค่ไหน นี่ครับวันนี้เขากำลังย่างขึ้นนะครับ ทางเข้านะครับพระมหาเจดีย์ชัยมงคล นะครับ จอดรถข้างล่างครับหนึ่งที่หมองจอดรถเฮา เดินขึ้นมานี่ นะครับเห็นบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ วัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับวันนี้เขาก็มาเที่ยวนี่กันเนาะ นี่ครับเดินทางขึ้นนะครับ นี่ครับ เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ นี่เป็นเป็นทางขึ้นนะครับ นี่ก็ทีมครอบครัวของแอดมินอนนบครับผม น้องชายคนเล็กนะครับอันนี้หลานสาวน้อย ชื่ออะไรครับ ชื่อข้าวหอมนะครับ นี่บริเวณทางเข้านะครับ เราเดินขึ้นมาแล้ว นู่นนะครับครอบครัวของแอดมิน คุณแม่ กำลังเดินขึ้นไปครับ คือรถขึ้นมาบ่ได้นะครับเขาต้องมาจอดอยู่ข้างล่างต้องย่างขึ้นเอา ครอบครัวของน้องชายคนกลางนะครับ แล้วก็น้องนิตา แล้วก็โจฮัทโจฮัทโจฮัทยิ้มหน่อย ใส่แมสยิ้มไม่ได้ นะครับ นายกำลังเดินขึ้นมากันแอดมินวิ่งขึ้นมาก่อนทำเหนื่อยมาก เมื่อย กำลังเดินขึ้นไปนะครับทางเขา สวยป่ะครับบรรยากาศ อันนี้ซื้อทางเขานะครับวัดชัยมงคลนะครับ หรือวัดพระน้ำย่อยเนาะเรามาเที่ยวกันคนหน่อยครับมื้อนี้คนหน่อยคนบ่หลาย นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ ตัวของ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับ บริเวณทางเข้า นี่นะครับขณะนี้ครับมาหอดตัวเจดีย์นะครับ ศรีชัยมงคลนะครับหรือวัดพระน้ำย้อยนะครับ นี่เป็นบริเวณ รอบๆขององค์พระเจดีย์ นะครับ ตอนนี้กำลังจะย่างเข้าไปภายในตัว ของพระเจดีย์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้นะครับ เมื่อกี้ที่แอดมินเขามาคือเขามาทางนี้นะครับนี่ นี่ครับตอนนี้ก็มาหอดเก็บภาพบรรยากาศกันก่อนเนาะ นะครับ
แม่หมวกเบี้ยว ก็ได้บ่อยากเขากล้องไอ
โอเค
ไอเอา
หามันถ่ายมือกล่องกันวะเนี่ย มีไหม
นะครับแอดมินมีตากล้องครับ
ทีมงาน ทีมงานแอดมินใหม่ครับ โอเคครับ
เอาไม่ถ่ายถ่ายถ่ายคู่กันดู
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่ต้องเฮ็ดปากยิ้มเลย เออ
นี่ครับตอนนี้กำลัง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับข้างหน้าทางเข้า
ยิ้มยิ้มลูกเห็นแก้วฟองสามมัน ยิ้มเลยยิ้มเลย
มาถ่ายรูปคนจังไหนบ่มาถ่าย เข้าไปในวัดได้แล้ว
เกือบเข้าครับแต่ไม่เข้าครับ <laughs> โอเคเนี่ยเขาก็มาทำบุญทำย้อนเหรียญนะครับบริเวณลานน้ำพุนะครับ หน้าพระ มหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับ อ่า พอถึงนะครับนะครับเราก็ทำบุญโยนเหรียญลงในบริเวณน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับกำลังเข้าไปครับ สวยงามครับ นี่ครับคือคือองค์ทางเข้าเราเดินเข้าไป ครับตอนนี้แอดมินเข้ามาฮอดแล้วครับในตัวของมหาเจดีย์นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับแอดมินจะให้เบิ่ง นะครับสวยงามครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนี่เป็นลานน้ำพุ นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่ครับ ตัว มหาเจดีย์ศรีชัยมงคลแอดมินกำลังย่างเข้าไปครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปข้างในกัน นะครับตอนแรกห้องถอดรองเท้าก่อน เดินเข้าไปข้างใน ครับตอนนี้แอดมินก็พาพ่อพี่น้องนะครับมาไหว้พระสักการะบูชานะครับ หลวงพ่อในตัวของพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เราก็ได้ กราบ ขอพรนะครับหลวงพ่อเพิ่นเรียบร้อยแล้วแต่ให้พาพ่อพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นความสวยงามขององค์พระมหาเจดีย์นะครับไปครับ
ไปเร็วไปเร็วสองเร็ว
นะครับสองสองพ่อลูกนะครับ หุ่นเหมือนกันเลยครับ ตอนนี้กำลังย่างลงแม่นปะครับเนี่ย
ยายครับ เมื่อยห้อนพร้อม
ไปครับเราจะได้
ไปน้ำตกต่อครับน้ำตก
เดินตัวข้างล่างตอนนะครับนี่นะครับเดินน้ำกลนไป กำลังจะเดินลงไปนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับนะครับย่างลงไปพูนกัน โอเคเข้ามาจากข้างหลังนะครับ คือน้ำตอนเขาเดินขึ้นมานะเขาก็เดินขึ้นมาทางนี้แหละครับ ตอนนี้เขาย่างลงไปทางเก่า นะครับเดี๋ยวเขาไปตรงบริเวณที่เป็น อ่าเขาเรียกว่า ผาผาน้ำย่อยนะครับ ไปเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเขาย่างลงไปกัน ถามครับเป็นไงครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากนะครับไหว้พระนี่น้องซ้ายขึ้นหน่อยครับผมของแอดมินอันนบ
สวัสดีครับทีมงานสมาชิกใหม่ครับเจอกันเร็วๆนี้ครับผม
อืม อ่าเราเปิดตัวนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามนะครับ อันนี้เน็ตอะไรนะฉายา
ฮะ
เดี๋ยวยังไม่ตั้งฉายาให้นะครับ
เน็ตมัวซิ่ง
เล่นหัวซิ่ง ซิ่งทั่วราชอาณาจักรนะครับ
สิ่งสิ่งไปหมดสุดท้ายก็จะจะจะหนีไม่พ้นเมืองเก่า
นี่ครับเอาเรามาดูหน้าน้องชายคนกลางของแอดมินอันนบนะครับอ่าทักทายพี่พพี่น้องนะครับ อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้
อันนี้
แก๊งสามพี่น้อง
อันนี้แกล้งสามพี่น้องนะครับแอดมินอันนบจะหลอกกว่านิดนึง นี่มันอ้วนพอดซุ้มนี่
อุดมสมบูรณ์ครับอุดมสมบูรณ์กินแซ่บ
กินแซ่บ
กินแซ่บนอนหลับ
มึงขี้โผล่
นี่
มึงขี้โผล่ กำลังเดินลงไปครับเดินลงไปกันนะครับโอเคหนทางยังอีกยาวไกลครับ เดินไปข้างหน้า เอาหาน้อย
ชุดนี้
ชูนิ้ว กำลังเดินลงไปนะครับตอนนี้จากที่ไหว้องค์พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเดินไปดูบริเวณน้ำตกผาน้ำย้อยนะครับ ก็คือใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวตรงประตูทางเข้าตรงนู้น นะครับ อืม โอเค ถึงแล้วครับตอนนี้ แต่เด็กแม่ก็เดินมาถึงบริเวณซุ้มทางเข้านะครับก็คือที่จอดรถเราเมื่อกี้เนาะ นะครับ ไกลมากครับเหนื่อยอยู่แต่ก็สนุกครับมีความสุขได้มาไหว้พระนะครับ ไปกันแล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไปครับ
กินไอติมไหมฮะ
บริเวณ
โอ้แม่
ทางลงผาน้ำย้อยนะครับก็คือลงบางนี่เนาะ ไปสิเนี่ย
แม่ แม่
ลงข้างล่างอยู่
อืม
เอาอะไรไหมลูกเอา
นะครับนั่นคือบริเวณทางลงผาน้ำย้อย นะมาคือจะลงไปช่วงนี้
ยังทำยัง โดนทำยัง
แล้วยังยังพี่มากินพี่ท่านหิว
เฮ็ดดินจ้าเฮ็ดดินเฮ็ดแกงนี่แหละค่ะ ห้าสิบบาท แกงเลยค่ะแซ่บแซ่บ
นะครับเดี๋ยวเราทำมาซื้อน้ำซื้อหยังก็ครับเมื่อยครับหลังจากลงมาเนาะ
จ้า
นี่ครับเป็นร้านของฝากที่อยู่บริเวณทางเขานะครับ อืม
สำหรับคนคนที่ติดตามนะครับถ้าได้มาเที่ยวนะครับ อ่ามหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับแวะเบิงของฝากนะครับของซื้อข้างทางนะครับตรงทางออกนะครับ
อืม นะครับ
คุณแม่ฝากร้านนะครับผม <laughs>
<laughs> นี่ครับร้านคุณแม่เนาะ
แวะมาซื้อได้นะครับคุณแม่ขายของเยอะเลย
อืมโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาซื้อน้ำซื้ออย่างกันก่อนนะครับ อันนี้ก็มีหลายร้านครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เยี่ยมชมซื้อของฝากได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปเบิ่งอันบริเวณผาน้ำย้อยกันต่อนะครับ เป็นร้านที่ทางเขานะครับ ก็คือ ร้านของแม่แม่เพื่อนโอเค
ใครบ่ลูก
ร้อยห้าค่ะ
ใครบ่ ใครบ่
จ้า
ตรงนี้ ลูก ปีนเขามา พาลิงมาปล่อยปลา ไปดูลิงไหม
<laughs> นะครับ
นี่ดูกล้องน่ะ
ก็เห็นลิงไหมลิงอยู่ในกล้อง